วันนี้เราจะมา <coughs> ขออภัย <coughs> วันนี้เราจะมาตอบคำถามว่าเบเบตัวไหนเก่งที่สุด ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ เบเบตัวไหนที่เก่งที่สุดนะฮะผมตอบว่า ไม่มี
Huh? Huh?
ถามว่าทำไมนะ ก็อย่างที่บอกเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำที่บอกว่า เบเบตัวไหนอ่อนที่สุด บางทีมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ว่า มันขึ้นอยู่กับสนามบ้าง มันขึ้นอยู่กับสไตล์การช่วยของแต่ละคนนะฮะ มันมีหลายปัจจัย ใช่ เพราะบางตัวมีจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างกันออกไป นะฮะ อย่างเจ้าบาซาโอเจียมมันอาจจะป้องกันได้ดี แต่ว่าพลัง stamina มันค่อนข้างน้อย ประมาณนั้น อย่างแฟนทอมบางทีก็ขึ้นอยู่กับ Bearing Drive อะไรประมาณนั้นด้วยนะ อย่างเจจูปิเตอร์บางทีก็ขึ้นอยู่กับพลัง stamina อะไรประมาณนั้นนะ เหตุผลที่ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเพราะว่า บางทีผม คิดว่ามันควรคิดว่าอะไร ไม่อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรผมเห็นหลาย อาจจะบอกว่าตัวนี้เก่งที่สุดนะอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า บางทีก็ต้องตามความจริงอ่ะไม่ใช่เราจะ บอกว่าตัวนี้เก่งแล้วเหมือนแบบมันเป็นการเขาเรียกว่าโปรโมท ของอะไรประมาณนั้น ใช่ผมก็เลยอาจจะ strict กันเรื่องนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน คำตอบคือไม่มีเบเบตัวไหนที่เก่งที่สุดหรอกฮะ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย บางตัวแต่ละตัวมีตัวที่จุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันไปผมก็เลย ตอบว่าไม่มี ประมาณนี้ สั้นๆ อย่าด่าผมนะ ผมพูดตามความจริงโอเคนะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ไม่มีอะไรมาก จริง